แสดงว่าแม่หมอนนี่ก็มีลูกจริงๆหมายถึงว่าถ้ามีจีนหนึ่ง แล้วก็มีเจ้าเมย์อีกหนึ่งเป็นสองแล้วมันที่เช็คมาได้มันมีอีกหนึ่งเพราะว่าเจ้าเมย์เนี่ยใบเกิดเป็นบุตรลำดับที่สามงั้นแสดงว่าคนก่อนหน้านั้นก็เป็นจีนแล้วก็เป็นน่าจะมีอีกคนก่อนหน้านั้น
มี ยืน ใช่ ไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่จะไปจีนเขามีน้องอีกเปล่านะเขามีก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะตอนที่เขามาอยู่ที่เขามาตัวคนเดียวเขาไม่มีใครใช่แล้วเราก็ไม่เคยถามใครว่าเขาเคยมีลูกไหมอะไรไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อมาตัวคนเดียว ครับ
แล้วใครเป็นคนแจ้งเกิดน้องจีน
ใช่
แจ้งเกิด
แจ้งเกิดน้องจีนอ่ะพ่อเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนนั้นมีชื่อพี่อะไรนะพี่ต้อยใช่ไหมทนยิ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใครเป็นคนมีชื่อพี่ต้อยอยู่ในนั้นนามสกุลทนยิ้มอ่ะ
ตอนนั้นใครแจ้งเกิด
เดี๋ยว
ใครเป็นคนแจ้งเกิดแต่
ตอนจีนอุ้มจีนมาเนี่ยมีเอกสารมาไหม
ต้อย
มีชื่ออะไรนะธนนันท์ ชื่อเก่าของเขาอะคือธนนันท์ทนยิ้ม
ใช่ ชื่อเก่าของเขาชื่อธนนันท์
ของขนมจีนอ่ะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าเป็นการแจ้งเกิดไปแล้วหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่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 ของจีนชื่อธนนันท์
แล้วก็มาเข้าทะเบียนบ้านแล้วก็เลยมาเปลี่ยนชื่อ
มาเปลี่ยนชื่อ ลงทะเบียน
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
น่าจะหมดทางแล้วมั้งเธอ
เขาไม่มีเพื่อนสนิทไม่มีอะไรเลยเนาะใช่ไหมคนเขามาทำ
ใช่อุถ้าเพื่อนสนิทเขามีเขาคงจะไปหมดแล้วไง
ถึงมีแม่ตุ๊กก็คงอาจจะไม่รู้จัก
เราไปอยู่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ เพราะรุ่นเขาทั้งหมดมัน
แต่อยู่บ้านใหญ่เขาอยู่บ้านใหญ่เขาก็เลยจบเลย
ล้มหายตายจากไปเท่าที่รู้จักนะ
เราไม่รู้
ล้มหายตายจากไปหมดแล้วรุ่นที่เคยไปอยู่ด้วยกันที่เนี่ยนะ
เพราะว่าครั้งล่าสุดที่เราไปให้ทนายไปค้นน่ะเขาอยู่เรือนจำอยู่ที่บ้านใหญ่
อืม
ใช่ใช่ตอน
ใช่
เพราะเราต้องเดินเรื่อง
ใช่ตอนนั้นที่เกิดเรื่องน้องจีนอ่ะ
อ๋อ
อืม
ไปค้นหาเขา
ทนายเป็นคน
ต้องให้ทนายไปค้น
ก็รู้อีกทีว่าเขาอยู่ในบ้านใหญ่แล้ว
อืม
แม่จ่ายปีไหนจ๊ะที่ให้ทนายไปเรือนจำ
ตั้งแต่ผมได้น้องจีนมาผมให้เขาเดินเรื่องมาตลอด
เรื่องจีนใหม่ๆเลย
เดินเรื่องตลอด
41 42อ่า
ปั๊ม
ให้ทนายเดินเรื่องมาตลอดเลยจนเรื่องมาค้างเติ่งอยู่ที่ศาลนานมาก
ที่ศาลนานมากเพราะเราต้องไปขึ้นศาลด้วยเมื่อได้น้องจีนมานี้ต้องขึ้นศาลด้วยนะคะ
ใช่
เขาเลยติด
ขึ้นศาลต้องให้ศาลตัดสินว่าเรา
สมควรไหม
มีสมควรได้รับน้องจีนมาเลี้ยงไหมต้องขึ้นศาลด้วยนะคะ
ได้ถูกต้อง เขาจะดูเราว่าเรามีอาชีพอะไรต่ออะไร
อ่าฮะ
อืมว่ารับผิดชอบได้ไหม
ใช่ครับว่ารับผิดชอบเด็กได้ไหมมีนิสัยแบบไหนมีอะไรยังไงเข้ามาสอบประวัติ
เอองั้นไทม์ไลน์ก็ตรงแหละ
ใช่
ผมหมด
คือตอนนี้เราจับต้นชนปลายในอดีตได้แล้ว
หายไปเลย ถูกละอืม
อ่าแต่ปัจจุบัน
มันมาค้าง
เรามาถูกละ
นี่แหละ
มันมาค้างอยู่ตรงเนี้ย
จะไปทางไหนต่อ
มันมา
ไปไหนต่อไม่มีใครตอบได้ใช่
เออ
ใช่
มันมา
ไหม
ใช่ค่ะ
ค้างว่าอยู่บ้านใหญ่แล้วไปไหนต่อ
ใช่
ใช่ครับเนี่ยตรงนี้แหละ
ใช่
อืม
ตรงนี้แหละ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า